พื้นลอฟท์ลายหินอ่อนทำได้ง่ายๆแถมยังประหยัดงบ วันนี้ผมเมธีไร่ดวงดาวจะพามารับชมครับ พื้นที่ของเราหากไม่ได้ปรับหน้าปูนเอาไว้ ให้ใช้ปูน skim coat ปรับหน้าปูนให้เรียบเนียนครับ และใช้น้ำยารองพื้นหรือว่าน้ำยาประสานคอนกรีตทำการทาให้ทั่วบนพื้นผิวที่เราต้องการทำพื้นลอฟท์ครับ หลังจากที่เราทาน้ำยารองพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เราทิ้งเอาไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับ เริ่มขั้นตอนในการผสมปูนลอฟท์ได้เลยครับ ให้ผสมปูนลอฟท์เข้ากับน้ำเปล่าสำหรับมือใหม่ให้ผสมปูนลอฟท์ข้นๆเหนียวๆ เพราะถ้าหากเราไม่ชำนาญการผสมปูนที่เหนียวข้นจะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นครับทำการผสมน้ำกับปูนตีให้เข้ากันครับ เราจะใช้สว่านหรือว่าอุปกรณ์ที่สามารถคนผสมปูนชนิดใดก็ได้ครับ แนะนำว่าอย่าใส่น้ำเยอะ เพราะว่าถ้าปูนของเราเหลวเราจะต้องใส่ปูนเพิ่ม จะมีปัญหาในรอบที่ 2 ปูนของเราอาจจะไม่พอในพื้นที่ก็ได้ครับ ใช้ปูนลอฟท์ทำการฉาบเคลือบลงไปในรอบแรกครับ โดยรอบแรกเราจะทำการฉาบเคลือบพื้นผิว เพื่อให้พื้นผิวมีความเรียบเนียน ไม่มีหลุมมีบ่อครับ แต่หากเราไม่ชำนาญก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เพราะว่าเราสามารถใช้กระดาษทรายขัดแต่งอีกรอบได้ครับ ปูนลอฟท์1ถุง 10 กิโลใช้ในพื้นที่ 25 ตารางเมตรลงมาครับ หลังจากลงปูนลอฟท์ในรอบแรก ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ 2-4 ชั่วโมง ให้ใช้กระดาษทรายขัดแต่งบริเวณที่ไม่เรียบเนียน ส่วนวิธีการสร้างลายลอฟท์ก็ง่ายมากๆครับ เพียงเราใช้ปูนลอฟท์ผสมกับสี เราจะทำแบบในลักษณะที่ผมสาธิตได้เลยครับนำสีมาหยดบนปูนลอฟท์ทำการปาดผสมปูน 1-2 ครั้ง หากเราปาดปูนหลายรอบปูนกับเนื้อสีจะเข้ากันมากเกินไปครับ หลังจากที่หยดสีลงไปในปูนแล้ว วิธีการสร้างลายก็ทำได้ง่ายมากๆครับ จะทำในลักษณะเหมือนผมทำเลยก็ได้ครับ ง่ายมากๆ โดยปาดปูนที่เราผสม ปาดลงไปให้มีลักษณะเส้นต่อเนื่องครับ และให้เราใช้เกียงโป๊ปาดซ้ำลงไปครับ แต่ขอแนะนำว่าอย่าทำการปาดหลายรอบ เพราะสีกับปูนจะผสมกันมากเกินไป หลังจากที่เราสร้างลายลอฟท์ในรอบที่ 2 แล้ว เราจะปล่อยทิ้งเอาไว้ประมาณ 12 ชั่วโมงถึง 24 ชั่วโมงเลยครับ และให้ทำการขัดแต่งพื้นที่ที่ไม่เรียบเนียนครับ ชอบแบบไหนก็สามารถขัดแต่งตามที่เราต้องการได้เลยครับ ส่วนตัวผมชอบแบบเรียบเนียน ผมก็จะทำการขัดกระดาษทรายให้ดีเยี่ยมเลยครับ หลังจากที่เราขัดแต่งเป็นที่เรียบร้อย ลักษณะหน้างานก็จะออกมาแบบนี้เลยครับทำการลงน้ำยาเคลือบพื้นผิว โดยการเคลือบพื้นผิวจะช่วยให้ลายลอฟท์ของเราออกมาเด่นชัดมากขึ้นครับ และยังมีความเข้มมากขึ้นครับ โดยสีของเนื้อปูนลอฟท์ที่ผมนำมาใช้จะเป็นสีขาวควันบุหรี่ครับสำหรับท่านใดต้องการสีแบบไหนก็สามารถเลือกมาใช้งานได้เลยครับ หลังจากที่เราเคลือบหน้าพื้นผิวในรอบแรกไปแล้ว ทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ 2-4 ชั่วโมง เข้าสู่การเคลือบพื้นผิวในรอบที่ 2 ครับ โดยน้ำยาที่เรานำมาใช้จะเป็นน้ำยาที่มากับชุดลอฟท์เลยครับ หรือเราสามารถสั่งน้ำยา TOA 200 ทำการเคลือบพื้นผิวให้แข็งแรงทนทานได้เลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวิธีการทำพื้นลอฟท์ง่ายๆ ท่านจะได้รับชมคลิปดีๆมีประโยชน์ในทุกๆวัน หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สวนผสมผสานไร่ดวงดาวด้วยนะครับ